สวัสดีค่ะร้านณัฐแทรกเตอร์สาขาใหม่สาขาใหญ่ของเฮานะคะ ตั้งอยู่ที่นะคะตำบลหนองหญ้าไซนะคะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีถ้าลูกค้าเดินทางมาจากนะคะอำเภอนะคะศรีธาตุนะคะทางร้านนะคะ อยู่เลยนะคะสามแยกโคกสะอาดขึ้นมาประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ลูกค้านะเลยสามแยกโคกสะอาดขึ้นมาประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ลูกค้านะอ่ะ อ่าถ้าลูกค้าเดินทางมาจากนะคะอำเภอวังสามหมอนะคะ ถ้าลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอวังสามหมอนะคะ ร้านอยู่ห่างจากอำเภอวังสามหมอเจ็ดกิโลนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่นะคะสงสัยนะคะ หรือว่าตามมาจากสาขาสมเด็จนะคะ สาขาสมเด็จได้ปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และย้ายมานะคะทำการอยู่ที่นะคะตำบลหนองหญ้าไซนะคะอำเภอวังสามหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด นะคะ ที่เซลล์แบงค์นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถเกี่ยวยันมานะคะ เป็นรุ่นอุ้มนะคะ เป็นรุ่นนะคะ เอ ดับเบิลยู แปดสอง นะคะ จี วี นะคะ เป็นรุ่นอุ้มนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท มีเล่มพร้อมสุดโอนนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคูโบต้านะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ใบดันหน้าผานพวนนะคะ ยางหน้าใหม่สองเส้นนะคะ ลูกค้านะ แผ่นหลังคาใหม่หุ้มเบาะใหม่นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะไคโอติกนะคะไคโอติกไคโอติกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะคะ จะได้แค่ใบดันหน้าไม่ได้หางพวนนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้แค่อุปกรณ์ใบดันหน้าเท่านั้นนะคะ มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ คูโบต้านะคะ ตัวนี้นะคะได้ ยางหน้าใหม่สองเส้นนะคะ ยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ได้แผ่นหลังคาใหม่นะคะ ลูกค้านะ อุปกรณ์ใบด้านหน้าผ่านพวนมีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ใบด้านหน้าผ่านพวน ยางหน้าใหม่สองเส้น ยางหลังอยู่ที่นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้านะ ยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ เก็บสีห้องเครื่องนะคะ เก็บสีคันล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้จะได้ชุดตักนะคะ แล้วก็ถังทวงนะคะลูกค้านะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ได้โรตารี่นะคะ ทางร้านเอามาถ่วงไว้เฉยๆนะคะ ถังถ่วงของมันนะคะสียูอ่ากับ แอล สี่เจ็ด กับชุดยกนะคะลูกค้านะ เดี๋ยวสิ อ่าเอามาเปลี่ยนไซส์คือเก่านะคะถ้าลูกค้าสิจับจองนะคะลูกค้านะ มาต่อกันที่ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี ตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆสีเดิมนะคะ ลูกค้านะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้านะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์ใบด้านหน้าผานพวนนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี นะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ เน้นย้ำอีกทีนะคะจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ มาต่อกันที่ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ นะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นยางหน้าใหม่ สอง เส้นยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หุ้มเบาะใหม่นะคะลูกค้านะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้นะคะ ไว้ไปใช้งานนะคะ เขาไปในร่องอ้อยร่องมันนะคะ หรือว่าเขาไปตัดหญ้านะคะ ก็สามารถเขามาเบิงได้นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ ลูกค้านะ เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี ห้าเจ็ด อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ใบดันหน้า ชุดยกนะคะ หางพวนนะคะ ราคานี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคาดีทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้านะ เป็นรถราคาดีทั้งนั้นเลยนะคะ รถสภาพสวยนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถไถมือสองไว้ไปใช้งานนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาที่เซลล์แบงค์ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรนะคะ ทางร้านของเรานะคะมีเลือกให้เลือกมากมายนะคะ ลูกค้านะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชม ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตหน้าร้านให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ